สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพานะคะ ใส่อุปกรณ์สิพาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยากรู้แม่นบ่คะนะคะ มื้อนี้โกเฮง Channel จะพาไปแหย่ไข่มดแดงนะคะ พี่น้องนะคะ มาเบิ่งอุปกรณ์ก่อนค่ะกับจะมีถุงมือนะคะป้องกันมดแดงกัดนะคะ พี่น้องคะอุปกรณ์แหย่ไข่มดแดงพร้อมแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าสิได้บ่คะไข่มดแดงนะคะก็เห็นไข่มดแดงอยู่ข้างบ้านค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมนำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกน่ากลัวน่ากลัวค่ะพี่น้องฟ้าฮ้องค่ะสิบ่เป็นตาย้านบ่ล่ะเฮ้อลุ้นกันค่ะพี่น้องว่าโกสิเฮ็ดได้บ่ <laughs> ไปแหย่ไข่มดแดงนะคะ ปากทางค่ะพี่น้องต้นบักม่วงนะคะหั่งบักใหญ่หนึ่งค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ เนี่ยโกเห็นอยู่ต้นนี่ค่ะ อยู่ในป่านี่ค่ะ น้ำบักจับได้ค่ะพี่น้อง ต้องใส่วิชามารลอดคันหัวจักหน่อย ลอดลอดค่ะ ลอดลอดอุ้ย ถูกน้ำแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องห้างน้อยๆเขาก็มีค่ะ อุ้ยหลายห้างค่ะพี่น้อง นี่ก็ห้างหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ยบักม่วงเบิดต้นนี่มีแต่ห้างมดแดงค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายหลาย มีแต่ห้างมดแดงอ้อยต้อยค่ะ ห้างมดแดงห้างบักใหญ่หนึ่งค่ะป๊าดบ่มีคนมาแหย่เด้อค่ะนี่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ กูสิแหย่ได้บ่มาลองลองเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เพิ่นสิบ่เหี่ยออกบ่น้ออุ้ยแม่เพิ่นกำลังมาค่ะพี่น้อง กัดโกสนั่นละเด้อบาดนี้มีอยู่มีอยู่ค่ะพี่น้องมีอยู่ อุ้ยเหี่ยค่ะพี่น้องเหี่ยเหี่ยค่ะพี่น้องเหี่ยอุ้ยเหี่ยเบิดแล้วค่ะเหี่ยเบิดก็มีค่ะพี่น้องผ่านด่านที่หนึ่งไปแล้วค่ะพี่น้องนะคะกะโอเคพอสมควรค่ะพี่น้อง ต่อไปด่านที่สองเอามาเทใส่น้ำค่ะ อุ้ยน้องมดแดงกัดมดแดงกัดโอ้ย เป็นตาซื้อกินอยู่เด้อค่ะเด้อไข่มดแดงเอายากเอาเหลือค่ะ อันโกก็บ่ได้ฆ่าสัตว์นานแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ อืมค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งมาเบิ่ง เอาซ้ำนี่พอเนาะค่ะเนาะเศร้าเอาแล้ว ปฏิญาณตนว่าสิบ่แหย่ไข่มดแดงเด้อค่ะพี่น้องหลายปีแล้วค่ะ ไปเอาแม่มดแดงออกจากของก่อนค่ะขั้นขั้นแสบแสบค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มารับชมค่ะ ถ้าเอาอีกหลายห้างก็สิได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามดกัดโกนะคะ เอาบ่ได้ค่ะพี่น้องมันมันคันมันเจ็บค่ะ แต่ว่าเม็ดเพิ่นตรงๆนะคะพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องฝนก็ตกค่ะพี่น้องค่ะ เอาแม่เพิ่นคืนป่าค่ะพี่น้อง ไปเลยนะ ไปเลยนะ ข้าวกล้องหุงนะคะพี่น้องค่ะ สวยๆค่ะบ่ต้องล้างนะคะข้าวกล้องนะคะพี่น้อง เอาไปเลยหนึ่งถ้วยใหญ่ๆค่ะ เทน้ำลงไปค่ะเราบ่ต้องล้างนะคะข้าวกล้องบริสุทธิ์ดีๆค่ะพี่น้องกะว่าน้ำท่วมข้าวกล้องจักหน่อยเนาะค่ะทำกินเรานี่แหละค่ะนะคะคนให้เพิ่นพอดีเนาะค่ะให้น้ำพอดีข้าวกล้องนี่เวลาหุงเราก็ต้องใส่น้ำหลายแน่ค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อเพิ่นฟูตัวนะคะ โอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้สำหรับกินสองคนนะคะพี่น้องสำหรับกินสองคนสองจานฝาหม้อค่ะพี่น้อง หลังจากเราได้ไข่มดแดงแล้วค่ะพี่น้องนะคะเราเอาสิ่งสกปรกออกจากไข่มดแดงแล้วค่ะไข่มดแดงก็งามงามค่ะพี่น้อง จะพาพี่น้องมาคั่วไข่มดแดงด้วยค่ะ มากินนำกันค่ะ แบบแซ่บค่ะเราได้หัวหอมเรียบร้อยนะคะ พี่น้องเราจะไปหั่นแล้วก็คั่วใส่ไข่มดแดงแซ่บๆค่ะ เครื่องปรุงก็มีดังนี้นะคะ พี่น้องนะคะ มีผงนัวนะคะ น้ำมันหอยใส่ช้อนฝาเขียวค่ะ ผงนัว น้ำมันพืชค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ หั่นนะคะพี่น้อง แล้วก็มีพริกปรุงรสนะคะ แล้วก็หอมผักชีใบเลื่อย หอมสดค่ะพี่น้อง ใบผักชีฝรั่งนะคะพี่น้อง ใส่กันแบบแซ่บๆ มาชมกันเลยค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนประมาณนึงนะคะพี่น้องนะคะ เอากระเทียมเดี๋ยวเราทุบบุบๆลงไปค่ะคั่วให้หอมนะคะพี่น้อง เอาหอมรวมลงไปก่อนนะคะ ไข่มดแดงสุกง่ายค่ะพี่น้องนะคะปรุงด้วยน้ำปลาก่อนค่ะ รสลงไปค่ะ ซอสฝาเขียวกับน้ำมันหอยค่ะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะพี่น้อง ปรุงด้วยผงปรุงรสค่ะ เอาไข่มดแดงลงค่ะ เราจะได้กินไข่มดแดงแบบแซ่บๆนะคะคั่วไข่มดแดงเพียวๆค่ะพี่น้องค่ะ คนเบาๆบ่ให้เขาแตกนะคะแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ คั่วไข่มดแดงสุกแล้วเราก็ยกลงนะคะพี่น้อง น่ากินน่ากินค่ะ ตักใส่จานค่ะ คั่วไข่มดแดงสุกแล้วค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะแซ่บแซ่บค่ะ ไข่มดแดง Organic นะคะพี่น้องอาหารชั้นสูงค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องแซ่บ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 ค่ะคั่วไข่มดแดง ใส่หอมนะคะคั่วเพียวๆสดๆเลยค่ะ